5 สัญญาณเตือนโรคหลอดเลือดในสมอง ตีบ แตก ตัน 1. รู้สึกชาที่บริเวณใบหน้า หรือแขนขามีความอ่อนแรง รู้สึกชาไปครึ่งซีกของร่างกาย 2. พูดไม่ชัด ปากเบี้ยว มุมปากตก น้ำลายไหล กลืนน้ำลายลำบาก 3. รู้สึกปวดศีรษะมากแบบฉับพลัน 4. ตาพร่ามัว มองเห็นภาพซ้อน หรือตาบอดข้างเดียวแบบฉับพลัน 5. เดินเซ เดินไม่ตรง ไม่สามารถทรงตัวเองได้ หากมีอาการผิดปกติดังกล่าว ควรรีบพบแพทย์เพื่อทำการรักษาอย่างทันที โรคหลอดเลือดสมองอันตรายกว่าที่คิด หากรักษาไม่ทัน อาจทำให้คุณหรือคนที่คุณรักมีโอกาสเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตหรือถึงขั้นเสียชีวิตลงได้ จะดีกว่าไหม ถ้าป้องกันโรคนี้ได้ก่อนจะสายไป ดูแลสุขภาพง่ายๆ แค่วันละ1แก้วด้วย ชาหอม ชาเบอร์รี่ออร์แกนิก ที่มีสารแอนโทไซยานิน มีงานวิจัยทางการแพทย์รองรับว่าช่วยลดไขมันที่อุดตันในเส้นเลือด สาเหตุของโรคหลอดเลือดสมอง ให้ระบบไหลเวียนเลือดทำงานดี ไม่มีติดขัด ราคาเพียง 390 บาท ซื้อ 1 แถมอีก 1 ใครสนใจทักมาได้เลยค่ะ